กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมช่องสวนเกษตรไร่ภูแสงดาวครับ คลิปนี้สวนเกษตรสิพามาชมต้นฝรั่งของสวนเกษตรที่ได้ขยายพันธุ์โดยการควบแน่นครับ ก่อนที่ชมรายละเอียดก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้สวนเกษตรในการทำสวน และก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการทำเกษตรไปด้วยกันนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนที่เข้ามาถามในเรื่องฝรั่งที่ในคลิปที่สวนเกษตรเฮ็ดเป็นฝรั่งควบแน่น คือตัดกิ่งไปชำลงในกระบอกน้ำ แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกคลุมครับ ว่าได้ผลดีบ่ ออกยอดบ่นะครับ อันนี้คือต้นที่สวนเกษตรได้เฮ็ดอยู่กรุงเทพฯ สมัยตอนทำเฮ็ดคลิปลงคลิปที่เพื่อนๆถามนะครับ อันนี้สวนเกษตรก็ได้มาปลูกที่สวน แล้วก็เขาก็เจริญงอกงามออกมาเป็นต้นเนี่ยครับ ผลผลิตหน่วยเขาเนาะครับเนาะ อันนี้คือต้นฝรั่งที่ได้จากการควบแน่น เพื่อนๆพี่ๆหลายคนอาจจะบ่รู้นะครับว่าการควบแน่นทำแบบใด เดี๋ยวสวนเกษตรก็สิอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นเฮานำดินที่เป็นดินทั่วไปครับ บ่แม่นดินผสมปุ๋ย บ่แม่นทุกอย่างนะครับ บ่มีปุ๋ยเลย เป็นดินธรรมดาเฮาเนี่ยครับ เป็นดินล้วนซุย บ่ต้องผสม เป็นดิน บ่ต้องผสมกาบมะพร้าวหรือหยังเนี่ยฮะ แล้วก็มาตัดเอากิ่งที่ประมาณที่ว่าบ่แก่บ่อ่อนจนเกินไปนะครับ อันนี้สวนเกษตร กิ่งของสวนเกษตรก็สิมีเป็นกิ่งที่อ่อนเกินไปนะครับ สาธิตเบิ่งก่อนนะครับ ก็คือตัดเอากิ่งตรงนี้ครับ ตัดให้ใส่มีดคมๆเฉือนทีเดียว อย่าให้กาบเขาแตก แล้วก็ตัดตรงนี้ประมาณคืบหนึ่งครับ แล้วก็ลิใบออกให้หมด เหลือใบประมาณสองใบ แล้วก็ตัดให้ใบเนี่ยเหลือครึ่งหนึ่ง ประมาณสองใบครับ แล้วก็นำกิ่งพันธุ์ลงไป ก่อนที่เสียบลงไปในดินที่อยู่ใน เป็นกับที่เฮาสิลงเพาะชำนะครับ อาจจะเป็นถังหรือว่าอาจจะเป็นแก้วน้ำที่น้ำกาแฟ แก้วน้ำปั่นที่เฮาซื้อมากินเนี่ยครับ เฮาดินเฮาก็ใส่ไม้เสียบนำร่องไปก่อน แล้วก็นำกิ่งพันธุ์ที่เฮาได้ทำการเตรียมไว้เนี่ยเสียบลงไป แล้วก็กดให้แน่น รดน้ำให้ชุ่มทีเดียว แล้วก็ใส่ถุงเนี่ยครอบลงไป ใส่ยางรัดกับแก้วน้ำเรียบร้อยครับ จากนั้นเฮาบ่ต้องเฮ็ดหยังอีก รอให้เขา ถ้ากิ่งพันธุ์เขาติดเนี่ย ใบเขาก็สิบ่หล่นนะครับเนาะ เขาก็สิเกิดตุ่มตาออกจากตรงที่ว่าเฮาแกะใบเขาออกนะครับ เกิดตุ่มน้อยๆขึ้นมา เฮาก็รอเบิ่ง แล้วก็จนกว่าสิเกิดใบประมาณเนี่ยครับ เกิดใบประมาณนี้ใน ในกระบะเนาะครับเนาะ แล้วก็เฮาค่อยเอาถุงพลาสติกออกจากให้เขา แล้วก็ปล่อยไว้ทิ้งไว้ จนเขาเกิดเป็นกิ่งในขวดน้ำแก้วน้ำเฮาได้แบบเนี้ยครับ แล้วเฮาค่อยขยายลงในถุงเพาะชำอีกเทื่อนึง เลี้ยงเขาให้เขาจนใหญ่แบบเนี้ยครับ เป็นเหมือนกิ่งเนี่ยนะครับ เฮาค่อยเอามาลงเป็นต้นแบบนี้ สวนเกษตรอธิบายคร่าวๆให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าสวนเกษตรก็บ่ได้เอามาเฮ็ดให้เบิ่ง เพราะว่าถ้าเฮ็ดให้เบิ่งอะ มันสิเป็นการซ้ำของวิดีโอเก่า มันก็สิเหมือนกับว่าใส่อันเดิมมาเฮ็ดแบบเนี้ยครับ สวนเกษตรขออธิบายให้เพื่อนๆพี่ๆเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสวนเกษตรสิเฮ็ดตัดเอากิ่งน้อยๆให้เบิ่ง เฮ็ดคร่าวๆให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ เพราะว่าสวนเกษตรถ่ายผู้เดียวอาจจะบ่สะดวกพอปานใด เดี๋ยวสวนเกษตรเฮ็ดให้เบิ่งแป๊บหนึ่งครับ นี่คือการเตรียมดินนะครับ สมมุติว่าตรงนี้เป็นไอ้ตัวของแก้วน้ำ ขวดน้ำที่เฮาที่เตรียมดินมาเป็นดินธรรมดา แล้วรดน้ำให้ชุ่มทีเดียว บ่ต้องเจาะนะครับ บ่ต้องเจาะให้น้ำมันออก คือรดน้ำทีเดียวพอให้ดินหมาดๆครับ บ่แม่นว่าน้ำขังนะฮะ เป็นดินที่เฮากำแล้ว แล้วลองเบิ่งครับ เอาขึ้นมามือกำแล้วเขามีการร่วนซุยหลุดออก ดินนั่นคือใช้ได้เลยนะครับ บ่แม่นดินแน่นดินแฉะจนเกินไปนะครับ กิ่งพันธุ์เฮาก็ได้มาแบบนี้ครับ ที่สวนเกษตรตัดมานี่คือ อันนี้สวนเกษตรตัดให้มาเบิ่ง มันก็สิอ่อนเกินไปนะครับ เฮาต้องใส่กิ่งที่มีเป็นสีน้ำตาล เป็นกิ่งที่แข็งแรง แข็งกว่านี้ครับ แก่กว่านี้เนาะ อันนี้สาธิต สวนเกษตรสาธิตให้เบิ่งนะครับ ครับ หลังจากที่เฮาได้กิ่งพันธุ์มาแล้ว ตรงปลายนี่สำคัญครับ ใส่มีดคมๆเฉือนให้ได้เป็นปากฉลามทีเดียวเนาะฮะ แล้วก็ปลายเฮาก็ตัดใบให้เขาออกแบบนี้ ในลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็นำร่องด้วยการใส่ไม้นำร่องไปก่อนนะครับ นำร่องให้เขาเป็นรูลงไปแบบนี้ครับ เป็นรูในไปก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาเสียบกิ่งพันธุ์ลงไปเลยทีเดียวเนี่ย สิทำให้ตรงกาบของกิ่งพันธุ์เฮาเนี่ยเป็นรอยเป็นแผลได้ เขาเชื้อราที่เข้าได้นะฮะ มันอาจจะบ่เกิดหรือว่าบ่ติดยอดใบก็ได้ หลังจากนั้นเฮาก็นำกิ่งพันธุ์เสียบลงไปครับ เสียบลงไปเบาๆครับ ตามนี้ แล้วก็กดตรงที่เฮาเสียบลงไปเนี่ย กดให้แน่นครับผม พอกดให้แน่นแล้ว เฮาก็ใส่ หรือว่าตรงนี้ที่เป็นถุงพลาสติกเนาะฮะ หรือถ้าเป็นขวดน้ำก็เป็นขวดน้ำที่ปิดแล้วสามารถบ่อากาศเข้าไปได้ แต่สวนเกษตรเคยเฮ็ดแล้วเนี่ย เป็นขวดพลาสติกแบบนี้โกกันน่ะ จะเกิดบ่ดีคือใส่ถุงพลาสติกคลุมนะครับ อันนี้สมมุติว่าสุดเป็นถุงพลาสติกนะครับ เฮาก็คลุมเข้าไปเลย ครับผม คลุมเข้าไปแบบเนี้ยครับ บ่ให้เขาติดถุงพลาสติกนะฮะ บ่ให้เขาติดถึงกรอบ แล้วก็ใส่ยางหนังกระติกนะครับ รัดตรงนี้ให้แน่น รัดตรงข้อขวด ข้อขวดน้ำที่เฮาเฮ็ดนะครับ ที่แก้วน้ำที่เฮาไปซื้อแล้วปั้นน้ำกาแฟก็ได้ครับ รัดให้แน่นแล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยครับ จนกว่าเขาสิเกิดขึ้นเป็นใบเป็นตุ่มออกนะครับเนาะ ครับผม ที่สำคัญคือกิ่งพันธุ์ต้องบ่อ่อนบ่แก่จนเกินไป มีสีน้ำตาลนะครับ เขาถึงสิเกิด อันนี้สวนเกษตรให้เบิ่งก็คือเป็นกิ่งพันธุ์ที่ตัดออกมาเป็นกิ่งอ่อนนะฮะ อาจจะที่สิใส่บ่ได้ เดี๋ยวเขาก็ตายไป ครับผม อันนี้คือวิธีการควบแน่นฝรั่งด้วยขวดน้ำครับ ถึงผลผลิตที่สวนเกษตรเฮ็ดออกมาก็ได้ตามที่เห็นเนี่ยครับ เฮามาปลูกลงดินแล้วก็บำรุงรักษาไปก็เกิดเป็นฝรั่งกรอบแบบเนี้ยครับ ก็นี่คือรุ่นที่ 3 ที่ 4 แล้วนะครับ ที่สวนเกษตรเพาะแล้วก็ได้กินลูกเขานะครับ ที่ออกมา ครับผม ก็คงจะได้ความรู้แหละ วิธีการทำฝรั่งแบบควบแน่นได้ผลจริงนะครับ ว่าแต่เฮาเนี่ยเลือกกิ่งที่อุดมสมบูรณ์ไปทำนิดนึง อย่าเอากิ่งอ่อนแบบนี้เกินไปทำนะครับ บ่เอายอดกิ่งอ่อนแบบนี้ครับ เป็นกิ่งที่แข็งแรงคล้ายๆ กิ่งเนี่ยครับ เป็นกิ่งแบบเนี้ยครับ กิ่งที่มีสีน้ำตาลติดเนาะ ครับผม คงจะได้ความรู้แหละก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมช่องสวนเกษตรไร่ภูแสงดาวครับ มีความสุขในวันหยุดวันทำงาน พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ เรียนรู้การศึกษาไปนำกัน ครับผม พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ครับ สวัสดีครับ